สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วค่ะ จะมาคุยเรื่องอายไลเนอร์ดำๆนี่นะอุ๊ยแต่อาจารย์ทานี่ทับไปแล้วนะคะ กรีดอายไลเนอร์นะคะ ดูในเฟซในไลน์ได้นะคะ ราคากรีดอายไลเนอร์ที่ร้านนะคะทำแล้วเป๊ะเลยอ่ะ อยากจะเช็ดให้ดูโอ๊ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยว คือไม่ได้อะไรอยู่ใกล้มือเพราะอาจารย์อัดสดๆเลยนะคะ คือเวลาเราแบบว่า ทำอายไลเนอร์กรีดตาไปแล้วเนี่ย เวลาเราล้างหน้าแล้วมันเป๊ะ เห็นหน้าสดอาจารย์ในในเฟซไหมคะ หน้าสดอาจารย์ในเฟซในไลน์นะคะ มันจะเป๊ะมากแล้วมันแบบมันดู fresh fresh คือตื่นมันยังมัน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 ไม่จืด คิ้วก็ยังมีเป็นคิ้ว อันนี้ก็ยังมีแต่ว่าหน้าเรามันก็เป็นหน้าปากก็ชมพูมันน่ารักมาก เวลาล้างหน้ามันธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วทำให้เราตูตาโต ดูแบบมีมิติแล้วดูมันน่ารักน่ารักนะคะ ถ้าตอนนี้กรีดตาอายไลเนอร์ สมัยก่อนเราจะกรีดแค่นี้เนาะกรีดแค่แบบขอบๆแล้วก็กรีดตรงเนี้ย แล้วมันจะดูแก่ มันจะดูเป็นมีอายุไม่น่ารักเลย ตอนนี้เขาไม่กรีดข้างล่างแล้วนะคะ เขากรีดไปอย่างนี้เลย ถ้าอยากเหวี่ยงก็เหวี่ยงลงมาแค่ตรงนี้นะคะ นิดนึงเฉียวๆหน่อยๆก็ก็โอเค ประมาณนั้นนะคะ ถ้าตรงนั้นทำกรีดตาอายไลเนอร์นะคะ ถ้าอาจารย์นกแก้วทำ อยู่ตอนนี้คือทำอยู่เจ็ดพันเก้านะคะ ถ้าเป็นสีดำกริบเหมือนอย่างนี้นะคะ ถ้าสีดำๆเลยอะสีดำดำกริบเลยอะแล้วก็สีไม่เพี้ยนน้ำตาลเข้มถึงดำนะคะเจ็ดพันเก้าเป็นเป็นนาโนนะคะทำสองรอบก็จะติดนะคะ รอบแรกก็ติดแต่ว่าไม่ได้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์รอบสองเนี่ยติดเป๊ะเลยมาแต่งมาเติมเอามันหดแล้วมันเหลืออะไรก็มาสกิดเอาที่มันเหลือๆอะไรอย่างเงี้ยสองรอบก็โอเคแล้วนะคะเจ็ดพันเก้าร้อยบาท ทำตาจำเตือนนิดนึงทำ มั่วๆไม่ได้แล้วก็ ช่างที่ทำตาได้มีไม่กี่ท่านนะคะ ระวังนิดนึงอันตรายถ้าคือไปดูในพันทิปได้นะครับ ที่เขารีวิวกันอะที่ทำออกมาแล้วตาปูดตาบวมตาเป็นแผลเป็นหนองบางทีใช้อะไรที่มันเครื่องไม้เครื่องมือไม่สะอาดตานี่ระวังมากกว่าคิ้วระวังมากกว่าปาก เพราะฉะนั้นแล้วการทำตาต้องหาช่างที่เป๊ะจริงๆ ต้องต้องรู้เรื่องสีจริงๆ หรือต้องดูความสะอาดให้เป็นจริงๆนะคะ ถึงจะไม่มีปัญหานะคะ ถ้าทำเป็นสีเขียวๆเคมีสมัยก่อน สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาท อาจารย์ทำให้ได้นะคะ ติดเลยครั้งเดียวก็ติดแล้ว ถ้าทำเคมี สองพัน บาท ถ้าทำนาโน เจ็ดพันเก้าร้อย ให้เลือกเอานะคะ สนใจกิ้งกังเข้ามาตาทำยากที่สุดนะคะ ในบรรดาคิ้วตาปากนะคะทำยากที่สุดคือตานะคะ ถ้าจะคุยกันเรื่องตาหรือจะปรึกษาคุยกับอาจารย์ได้เลย ศูนย์สี่สอง เก้าสามสอง เก้าสามสอง ค่ะ หรือ ศูนย์แปดหก สามศูนย์เก้า สี่สี่สี่หก จองคิวทำได้นะคะ อาจารย์นกแก้วเสกสวยให้คุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ